มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน The International Conference on Art and Culture in Creative Economy ซึ่งภายในงานมีการบรรยายพิเศษจากวิทยากรผู้มีชื่อเสียงจากนานาชาติ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมในรูปแบบต่างๆ มาให้ได้ดูกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยหรือผลงานนักศึกษา เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
But the general idea was that uh, how to make profit, how to make assets without having to destroy nature. You know, the, the awareness of this ecology and the threat of culture, deforestation, uh, natural disasters are, are causing a lot of problems in our world.
สำหรับบริเวณหน้างานมีการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมและผลงานวิจัยในด้านศิลปะอีกด้วย แต่จะเป็นอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับผลงานวิจัยเรื่องไหมหมักโคลนนะครับเป็นของคุณสุภลักษณ์มาคุณตนซึ่งเป็นนิสิตระดับปริญญาเอกของคณะวัฒนธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับซึ่งผม ก็ได้มีส่วนร่วมเป็น ที่ปรึกษาร่วมเป็นกรรมการควบคุมก็เลยมาปรึกษาว่า เขามีโปรเจกต์อย่างนี้แหละอยากจะทำงานต่อแล้วเขาก็เลยไปค้นพบว่าการที่เอาผ้ามาใช้ในการหมักโคลนหมักอะไรมันสามารถทำให้ผ้าเนี่ยมันมีสีคงที่ทนทานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่น ที่อยู่ใน ศรีสะเกษ สุรินทร์แล้วก็อุบล เพราะพื้นที่ในการวิจัยครั้งนี้จากการที่ เราได้ร่วมสอบเค้าโครงและร่วม วิพากษ์กันในวงวงการสอบ วิทยานิพนธ์เนี่ยก็ได้เลือกเขาได้เลือกพื้นที่มาสามพื้นที่ซึ่งสามพื้นที่ตรงนี้มีจุดเด่นก็คือ เขามีดินโคลนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่น ที่จะสามารถนำมา พัฒนาเป็นผสมในตัวไหมในตัวผ้าพัฒนาให้มันเป็นเชิงพาณิชย์ทำให้ผ้ามีความคงทนแล้วก็ขั้นตอนในการวิจัยของเขาเนี่ยก็จะประกอบด้วยเขา เขาจะมีการศึกษาพวกประวัติความเป็นมาแล้วก็สภาพปัจจุบันปัญหาของสามพื้นที่เกี่ยวกับผ้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับผ้าไหมตัวนี้โดยเฉพาะนะครับก็ประกอบด้วยพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษหนึ่งหมู่บ้าน แล้วก็อุบลราชธานีหนึ่งหมู่บ้านแล้วก็สุรินทร์อีกหนึ่งหมู่บ้านเอาผ้าตัวนี้ไปทดสอบมีความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็ ทดสอบความเป็นกรดเป็นด่างออกมาได้ ได้ความคงทนของสีได้อะไรออกมาเป็นข้อมูลในเชิงตัวเลขเชิงปริมาณสำหรับการต่อยอดผลงานชิ้นนี้เนี่ย ผมคิดร่วมกับท่านประธานที่ปรึกษาแล้วก็ ก็ว่าจะให้เขาเนี่ย สร้างเครือข่ายด้านการตลาดหลังจากที่ผลิตภัณฑ์ได้ ได้ถูกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วเนี่ย จะทำให้ คนรู้จักในในวงนอกมากขึ้นซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการออกแบบและพัฒนา ครับและประชาสัมพันธ์เบื้องต้น
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชของเรานะคะ ก็ได้นำนิทรรศการนะคะ ซึ่งเป็นนิทรรศการที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ แล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
จริงๆแล้วนนทบุรีเนี่ยมีเครื่องปั้นดินเผาอยู่ทั้งหมด สองแห่งด้วยกันนะคะ จะมีที่เกาะเกร็ดกับอำเภอตะนาวศรีนะคะ ในของเกาะเกร็ดเองเนี่ยจะเป็นเน้นลวดลายวิจิตร ถ้าของตะนาวศรีนี่จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาประเภทเครื่องใช้เครื่องใช้พวกหม้อพวกเตาอะไรประเภทนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเราเนี่ยในฐานะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ของในจังหวัดนนท์เราก็ได้มีการทำวิจัยเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ลายลวดลายที่มันกำลังจะสูญหายไปในอนาคต เราก็เลยมีการทำวิจัยเก็บเอาไว้นะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้เอาพวกเครื่องปั้นดินเผาจากเกาะเกร็ดมาให้ชม ค่ะสำหรับเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดนะคะ ก็จะแตกต่างจากที่อื่น คือว่าเขาจะมีการแกะลวดลายที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะเป็นลายบัวคว่ำบัวหงายนะคะ ซึ่งลวดลายเนี่ยจะมีการฉลุ แล้วก็มีทั้งการพิมพ์ มันจะของใหม่นี้นะคะ จะแตกต่างจากของโบราณนิดนึง คือของโบราณเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าการพิมพ์แม่แม่พิมพ์อะค่ะ แล้วก็เอาไปประดับ แต่อันนี้จะเป็นการแกะซึ่งเป็นการฉลุลวดลายนะคะ จะเป็นลายบัวคว่ำบัวหงาย ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ สีแดงเนี่ยเกิดจากการเผาที่อุณหภูมิพอประมาณนะคะ ส่วนสีดำเนี่ยจะกรรมวิธีในการเผาจะมีขั้นตอนในการเผาคือการเอาเครื่องปั้นเนี่ยใส่ในในปี๊บแล้วก็กบด้วยแกบอีกครั้งหนึ่งแล้วนำเข้าไปเผาถึงได้ออกมาเป็นสีดำอย่างนี้ ซึ่งสีทั้งหมดนี้เกิดจากการเผาโดยธรรมชาติ ตัวนี้จะเรียกว่าเผาแกร่ง คืออุณหภูมิจะสูงขึ้นมาเล็กน้อย มากกว่าตัวสีแดงอะนะคะ ก็จะได้เป็นเป็นเผาแกร่งในลักษณะสีเช่นนี้นะคะ ถ้าในสีเทาเนี่ยเกิดจากการที่เผาตัวนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็มาเผากรรมวิธีเดียวกับสีดำคือกบด้วยแกบอีกครั้งหนึ่งได้ออกมาเป็นสีเทา
ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีก็ที่เราได้เป็นภาคีเครือข่ายกันก็เราก็ได้นำเรื่องของ นิทรรศการเสื่อของสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีมาแสดงเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดจันทบุรี โดยเฉพาะเสื่อเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีก็ทรงเป็นผู้ไปบุกเบิกนะให้ความรู้กับชาวจันทบุรีจนกระทั่งปัจจุบันนี้ชาวจันทบุรีก็มีความรู้เรื่องเสื่อแล้วก็กลายเป็นสินค้าแล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีนะครับขณะนี้ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันก็เป็นธรรมชาติธรรมดานะแต่ว่าในส่วนของศิลปวัฒนธรรมคำว่าอนุรักษ์แล้วก็ต้องอนุรักษ์ไว้อะไรที่พัฒนาก็ต้องพัฒนาอะไรที่สร้างสรรค์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องเป็นไปตามโลกนะฮะ ส่วนที่ คำอันหนึ่งก็ประเพณีก็สืบต่อก็ต้องสืบต่อนะครับของวัฒนธรรมนะแต่ว่าทุกอย่างก็เรียนรู้ร่วมกันได้ครับ
หลังจากไปดูผลงานทางศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยต่างๆที่มาร่วมจัดแสดงภายในงานกันแล้ว ยังมีการจัดแสดงผลงานของนักศึกษาอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนันทรสิริพันธิปกรณ์นะคะ วันนี้ก็มาแสดงการปักสะดึงนะคะ ในนิทรรศการ ศิลปะและวัฒนธรรมกับ เศรษฐกิจนะคะ ก็การปักสะดึงเนี่ยนะคะ เป็นศิลปะของไทยสมัยโบราณนะคะ ในการ ปักผ้าทำลวดลายนะคะ เพื่อให้มีสีสันหรือความสวยงามอ่อนช้อยนะคะ มีวิธีการที่ง่ายๆค่ะ ก็คืออย่างแรกก็คือเราเตรียมผ้าก่อนนะคะก๊อปลายที่เราต้องการจะใช้นะคะ มาวางบนผ้านะคะ หลังจากนั้นเราก็คัดเลือกสีไหมนะคะ หรือว่าดิ้นที่เราจะใช้กับกับผ้าที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ทีนี้เราก็ออกแบบการลงสีนะคะ แล้วก็ ปักตามที่เราได้ออกแบบแพทเทิร์นไว้ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยนะคะ ได้สนับสนุนนะคะ ให้วัยรุ่นหรือนักศึกษานะคะ ใช้กิจกรรมยามว่างให้เป็นประโยชน์ ในการทำกิจกรรมที่รักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ อย่างเช่นการปักสะดึงนี้ค่ะ ดิฉันก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมกันรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิภารัตน์พันธุรัตน์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาแกะสลัก เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ เป็นดอกไม้ในวรรณคดีนะคะ ผลไม้ที่แกะก็จะมีพวกแตงโม ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ ก็จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ซึ่งจะให้นักศึกษาหันมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยการทำอะไรที่แบบไทยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัฒนันท์สิริพานิธิปกรณ์ค่ะ จากคณะ มนุษยศาสตร์นะคะ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ วันนี้นะคะในงานเราดิฉันก็จะบรรยายการร้อยมาลัยนะคะ แล้วก็มีการสาธิตค่ะ ทางมหาวิทยาลัยเราจึงได้ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเหล่านี้นะคะ และส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนรักษาอนุรักษ์ธรรมไทยนี้ด้วยนะคะ กิจกรรมการร้อยมาลัยนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกันรักษาด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานดีๆที่เพื่อนๆได้ดูกันไป ถือว่าผลงานแต่ละชิ้นไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยของอาจารย์ หรือแม้แต่ผลงานของนักศึกษา ก็ล้วนแต่เป็นผลงานที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ค่ะ เราไปปิดท้ายกับการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และการแสดงจากชาวต่างชาติที่ร่วมเข้าการประชุมนานาชาติในครั้งนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมและงานดีๆของชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครถือเป็นมหาวิทยาลัยที่โดดเด่นในเรื่องศิลปวัฒนธรรม ยังไงก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนร่วมเป็นคนหนึ่งที่ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยของเรากันไว้นะคะ